Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดล หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทยนะครับผมในวันนี้ก็จะอยู่กับการแกะกล่องของชุด VGT TD09 กล่องนี้นั่นเองนะครับผมก็บอกไว้ก่อนเลยว่านี่ก็จะเป็น TD อีกกล่องหนึ่งที่มีความเก่งกาจค่อนข้างจะสูงมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าเป็น TD ของ clan นารุคามินั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเขาต้องขออธิบายก่อนว่าทำไมหน้าปกของ clan นี้ถึงเป็นไคโทชิกินะครับผมเพราะอะไร นั่นก็เพราะว่าในภาค 2 นั้นไคโทชิกิก็เป็นคนเล่นนารุคามิมาตั้งแต่แรกแล้วจริงไหมครับ แล้วพอในเรื่องภาค 2 จบปุ๊บ คังเงโร่ก็กลับมาแล้วรอยัลกับชาโดก็กลับมาแล้วด้วยนะครับผมบางคนก็ไม่ได้เล่น clan เดิม อย่างเช่นไอจีก็ยังเล่นโกต่อไปนะครับผมส่วนเลนที่เดิมเล่นโก พี่แกก็กลับไปเล่นเป็นชาโดเหมือนเดิม ซึ่งเก่งเหลือเกินเลยในภาค 3 นะครับผมภาค 3 ชาโดเป็นอีก clan หนึ่งที่โหดร้ายมากๆ ซึ่งแน่นอนว่าชาโดในภาค 3 ก็จะมี TD มาให้เราเก็บกันด้วยนั่นเองนะครับผม แต่สำหรับกล่องนี้กล่องนารุคามินั้นเนี่ยผู้ใช้ก็ยังเป็นไคโทชิกิเหมือนเดิม แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาเลิกเล่นคังเงโร่นะคังเงโร่เขาก็เล่นนะครับผม เดี๋ยว spoil ไว้หน่อยละกันว่าในภาค 3 เนี่ยพี่ไคโทชิกิของเราเนี่ยใช้ตั้ง 3 clan เนี่ยในช่วงต้นเรื่องก็จะใช้นารุคามิตามปกตินะครับผม แถมโหดกว่าอิชิดะด้วย โหดแบบโหดมากๆอ่ะอิชิดะเป็นตัวละครใหม่นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องของการ์ตูนชายแล้วค่อยก็จะรู้เองนั่นเองนะครับผม พอประมาณกลางๆเรื่องก็จะไปใช้ลิงโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับผมพี่ไคนั่นแหละเป็นต้นตอของความลำบากนั่นเองนะครับผมพี่แกอยู่ก็อิจฉาซะนั้นแล้วก็ลิงโจ๊กเกอร์เข้างำเลยอะไรประมาณนี้แล้วพอท้ายภาคนะครับผมพี่แกก็กลับไปใช้คังเฮโร่เหมือนเดิมซึ่งก็ใจร้ายสุดๆนะครับผมเป็นไคโทชิกิที่สามารถควบคุมพลังลิงโจ๊กเกอร์ได้อะไรประมาณนี้นั่นเองพี่แกก็เดินทางตามสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นอยู่ดีนั่นเองครับผมก็โดยรวมแล้วเป็นอีก คนหนึ่งนะครับผมที่มีการเปลี่ยนใช้ถึง3 clan ในภาคนี้เลยทีเดียวนั่นเองแล้วก็แต่ละ clan ที่พี่แกเล่นนั้นก็โหดทุก clan นั่นครับผมแต่ละที่พี่ไคใช้เนี่ย น่ากลัวจริงๆแต่อารมณ์หลักก็จะเป็นแนวมังกรมังกรอยู่ดีนั่นเองนะครับผมเอาละเรามาดูกันดีกว่าว่ากล่องนี้เนี่ยมีรูปหน้ากล่องอะไรยังไงบ้างนะครับผมพรีเซนเตอร์ก็ยังเป็นไคโทชิกิเช่นเดิมนะครับผมนะตรงนี้เขียนเลยว่านี่คือในกล่องบรรจุการ์ด50 ใบคู่มือวิธีการเล่นและสนามแข่งขันนั่นเองเพราะว่ามันคือ Trial Deck แกะ1กล่องเล่นได้เลยนะครับผมกล่องนี้ก็จะเหมาะกับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับผมยังไม่มี clan นารุมาก่อนอย่างเงี้ยก็ซื้อกล่องนี้ไปเก็บไว้ก่อนเลยสัก1ถึง4กล่องนะครับผมแล้วก็ PG เนี่ยเดี๋ยวค่อยหาในกล่องหน้าก็ได้เดี๋ยวในภาค3เนี่ยทุก clan จะมี PG มาให้ใหม่หมดเลยดังนั้นเนี่ยไม่ต้องย้อนไปเก็บ PG จากของเก่าก็ได้นะครับผมมี PG ให้หมดเลยดังนั้นคือไม่ต้องซีเรียสสำหรับผู้เล่นใหม่ว่าจะต้องไปขวนขวายหา PG จากชุดเก่าไม่ต้องเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวหลังจากที่คลิปนี้ออกเนี่ยสักเดือนนึงก็น่าจะมาแล้วใน BT10 นะครับผม ทีนี้มาดูชื่อชุดต่อดีกว่าชื่อชุดก็คืออีเลต้องเหรออีลาเนาะ Eradicator นะครับผม of the Empire มันเป็นตัว E ต้องอ่านว่า D ทีนี้เนี่ยไอ Eradicator หรือ Eradicator เนี่ยมันเป็นในรูปของภาษาอังกฤษแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเราใช้คำว่า eraser แทนนั่นเองนะครับผมดังนั้นนารุคามิในภาค 3 จะเป็นสายที่ติดชื่อคำว่า eraser นั่นเองนะครับผมหยาบคายเรียกโอเลอีเรียกคุณเลเซอร์สิไม่ใช่ละนี่ก็แถไปเรื่อยนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองส่วนข้างบนก็จะเขียนการ์ดภาษาไทยชัดเจน ก็จะมีสโลแกนของชุดนะครับผม Embodiment of Thunder นะครับผม which the ability of eradicate anything อะไรก็ว่าไปแปลไม่ออกเหมือนกันนะครับผมก็แต่อารมณ์ก็คือมันจะเป็นแนวสโลแกนของเขานั่นเองคราวนี้ข้างบนก็จะมีเขียนชัดเจนเลย VGT TD09 นะครับผมภาค 3 ชุดที่ 1 นั่นเองเพราะออกมาพร้อมกับกล่องน้ำเงินก็เลยเป็นภาค 3 ชุดที่ 1ออกเหมือนกันเพราะออกมาพร้อมๆกันนะครับผม ทีนี้ตัวหน้ากล่องก็จะเป็นนารุคามิที่มีความสามารถในการ break ride นั่นเองเดี๋ยวบอกไว้ก่อนเลยว่า break ride เนี่ยมีทุก clan นะครับผมบาง clan ก็มี 2 ตัวหรือบาง clan ก็มี 1 ตัวแต่มันจะค่อยๆออกมาเรื่อยๆนะครับผมเพียงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่า clan ไหนมาเร็วมาช้านั่นเองอย่าง break ride ของโกกับนารุก็จะมาเร็วหน่อยนะครับผมตัวที่ 2 ของโกก็มาเร็วด้วยเหมือนกันเพราะมันอยู่ใน FC01 ดังนั้นเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับ clan และขึ้นอยู่กับผู้ผลิตแล้วว่าตอนบูชิโร่เขาทำเนี่ยเขาให้ clan ไหนออกมาก่อนแต่สุดท้ายมี break ride ทุก clan ไม่ต้องห่วงนะครับผม ไหนดูด้านข้างสิก็จะเป็น Discharging Dragon ที่ปรากฏมาในกล่องนี้นะครับผม ฝั่งนี้ล่ะ นี่ก็จะเป็น unit ตัวใหม่เหมือนกันที่มาในกล่องนี้นั่นเองนะจ๊ะ ด้านหลังก็จะมีชื่อชุดเลยนะครับผมเหมือนเดิมชื่อชุด Cardfight Vanguard คืออะไร มี clan นารุคามิ 50 ใบ เพราะมันเป็นชุดเริ่มเล่นเปิด 1 กล่องเล่นได้เลยครับผมด้านล่างก็จะมีรายชื่อการในชุดนั่นเอง เอาไว้ให้เช็คว่ามีครบตามจำนวนที่เขียนไว้หรือเปล่านะครับผมถ้าไม่ครบก็ไปเคลมกับบริษัทได้นั่นเองนะจ๊ะเอาแล้วก็ผมงั้นเราจะมาแกะดูการ์ดข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอ๋อแต่ว่าพี่ชินเนี่ยคงจะไม่แกะจากอันนี้เช่นเคยนะครับผมเพราะว่าข้างในนี้มันไม่ได้เรียงเอาไว้นะจ๊ะก็จะขอใช้นะครับผมตัวที่แกะเอามาก่อนแล้ว แล้วก็เรียงเกรด0ถึง3ไว้แล้ว จะได้เข้าใจง่ายนั่นเอง แล้วก็จะมีคนเข้ามาถามอยู่พอสมควรนะครับผมว่าแล้ว promo มีไหมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า TD 08กับ09 บริษัทผู้ผลิตไม่ได้ใส่ promo มาให้นะครับผมคูปองก็ไม่ได้มีคูปองสำหรับแลก promo ด้วยเป็นคูปองสำหรับ เรียกได้ไหมหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการแข่งเฉยๆเท่านั้นเอง ดังนั้นนะครับผม TD 0809 จะไม่มี promo หรือไม่มีคูปองมาให้แลก promo นั่นเองนะครับผมก็ต้องเสียใจด้วยนะจ๊ะ คราวนี้เราจะมาเริ่มที่เกรด0ไล่ไปจนถึงเกรด3ดีกว่าว่าชุดนี้นั้นให้อะไรมาบ้างนะครับผมแต่ส่วนมากจะติดชื่อ Eraser นั่นเองอ่ะ ใบแรกเลยจะเป็นตัวเริ่มนะครับผมนั่นก็คือ Eraser กระสุนหินโฮกินั่นเอง ซึ่งก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมตามธรรมดาของ TD อยู่แล้วที่ตัวเริ่มมักจะไม่มีเอฟเฟกต์ IMT 01นะเขายกเว้นไป อันนั้นคือของเขาดีจริงนะครับผม แต่ในอนาคต TD ในอนาคตอย่างเช่นภาค 5 อย่างเงี้ยก็จะเป็น TD ที่ดีมาก มีทั้งตัวเริ่มที่ ride และถอย มีพีจง PG อะไรก็มาให้มาหมดเลย แต่ตอนนี้มันยังไม่มีนั่นเองก็ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัวเริ่มให้มาในชุดนี้นั่นเอง ถัดมาก็จะเป็น trigger จ้า เริ่มที่ Stand Trigger นะครับผมกับ Eraser แห่งลมตะวันตกไฮยาเตะนั่นเองให้มา 4 ใบเป็น Stand Trigger นะครับผม ต่อมาก็จะเป็น Draw Trigger Eraser Dragon Mage นั่นเองนะครับผมก็ให้มาอีก 4 ใบเหมือนกัน ตามมาด้วยนะครับผม Eraser Yellow Gem Carbuncle เป็น Critical Trigger นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยกับ Yellow Gem Carbuncle ที่เป็น Critical Trigger เหมือนกันนับเป็นคนละตัวกันนะ เพราะชื่อไม่เหมือนนะครับผมรูปก็ไม่เหมือน ถึงมันจะเป็น Yellow Gem Carbuncle เหมือนกันก็เถอะนะครับผมนี่ก็ให้ Critical Trigger มาอีก 4 ใบนั่นเอง ตามมาด้วย Heal Trigger นะครับผมกับ Eraser Non Pit Seobo นั่นเอง ก็ ต้องบอกไว้ว่ามีหลากหลายตัวที่คล้ายคลึงกับของเก่ามากนะครับผมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับการอัปเกรด หรือว่าการแยกเผ่าแยกอะไรมาเป็นทีมใหม่อะไรก็ว่าไป คือจริงๆมันจะมีเรื่องราวของมันอยู่ว่าเนี่ย Eraser มันมาจากยังไงใครเป็นคนก่อตั้งอะไรนะครับผม แต่ตรงนี้เนี่ยข้อมูลมันค่อนข้างจะยาวและมีแต่ภาษาอังกฤษซึ่งพี่ชินบางทีไม่แน่นนะครับผมจึงขอไม่อธิบายถึงละกัน แต่เอาเป็นว่าในภาค 3 การ์ดส่วนมากของ clan นารุคามิจะติดชื่อ Eraser นั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเป็นเอกลักษณ์ของภาค 3 นั่นเอง นี่ก็จะเป็นเกรดศูนย์ที่ให้มาในกล่องนี้มีทั้งหมด 17 ใบนั่นเองนะครับผมก็จะมีสมดุลอีกแล้ว Draw Cri Heal Stand นะครับผมคราวนี้มาดูเกรด 1 กันบ้างดีกว่าว่าให้อะไรมาบ้างนะจ๊ะอ่ะเกรด 1 ใบแรกเลยนะครับผมให้มา 4 ตัวเลยกับ Eraser Demolition Dragon นั่นเอง ก็จะเป็น unit ที่เล่นคู่กับพวกสายติดชื่อ Eraser นะครับผมก็สำคัญมากเหมือนกัน เพราะมันจะเป็นตัว boost หรือตัวตีมาตรฐานเพราะมันตีเองก็ได้ boost เองก็ดีนั่นเองจ้ะ ใบถัดมาครับผมนั่นก็คือ Red River Dragoon ซึ่งถือเป็นใบเดียวกับชุดที่เคยออกมาแล้วนะครับผมในภาค 2 เพียงแต่ว่ามันคนละหน้าตาเท่านั้นเอง แต่ทั้งชื่อและพลังจะเหมือนกันเปี๊ยบนะครับผมนั่นคือใส่รวมกันเป็น 8 ใบไม่ได้ คือใส่ยังไงก็ใส่ได้แค่ 4 นั่นเองนะครับผม แล้วก็ไม่ติดชื่อ Eraser ด้วยนั่นเอง คราวนี้ถัดมาครับผมก็จะเป็นนี่ก็เป็นเกรดหนึ่งอยู่เช่นเคยกับ Eraser แห่งพายุฝุ่นนะครับผมโทโกนั่นเองนี่ก็ให้มา 4 ใบนั่นเอง และสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้อีก 2 ใบนั่นก็คือ Eraser แห่งไฟโคไคจินั่นเองนะครับผมก็จะเป็นตัว boost ให้ต่อท้าย van ที่ดีอีกตัวหนึ่งนั่นเองดังนั้นเนี่ยในกล่องนี้ให้มา 2 ใบ ถ้าเกิดใครอยากจะได้ 4 ก็ควรจะต้องเปิดเพิ่มนั่นเองนะครับผมก็เปิดสัก 2 กล่องอย่างต่ำก็จะดีมาก หรือถ้าเกิดอารมณ์ดีเปิด 4 เลยก็ได้เอาตัว break ride มาใช้เยอะๆก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีงบก็ไม่ซีเรียสนะ แต่แนะนำอย่างต่ำคือประมาณ 2 นี่คือจะดีมากนั่นเองครับผมเอาละนี่ก็จะเป็นเกรด1ทั้งหมดนั่นเองให้มา 14 ใบ ถัดมาจ้าก็จะเป็นเกรด 2 บ้างนะครับผม อ่ะใบแรกเลยกับ Eraser Thunder Boom Dragon นั่นเองนะครับผมให้มา 4 ใบเป็นตัวตีมาตรฐาน at 10,000 ติดชื่อ Eraser ด้วยนั่นเองนะครับผมเกรด2ถัดมาจ้ากับ Dragon Dancer Veronica จ้าให้มา 2 ใบตัวนี้ก็จะเป็นตัว Special Intercept ที่น่าใช้กว่าตัวเก่ามากๆนะครับผมเรียกได้ว่า ทั้งทรวดทรงองค์เอวนะครับผมมีความน่าใช้กว่าชิลเบตดรากูนตัวเก่ามากดังนั้นเนี่ยตัวเก่านี่คือจะใช้ก็ได้เอามาใส่ด้วยกันไงประมาณแบบใส่ตัว Special Intercept สัก8ใบอะไรอย่างนี้นะครับผมเอามาประยุกต์กันแหมพี่ชินก็แถมไปเรื่อยเนาะคราวนี้มาดูเกรด 2 ที่เหลือกันต่อนะผมว่ามีอะไรอีกอ่ะก็จะให้นี่ให้มา1ใบนั่นเองกับ Eraser ดาบสังหารซูเซนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเก่งเพราะว่าแน่นอนว่านารุคามิมาอยู่กับการ retire rear guard ฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมครับใบนี้ก็จะมีความสามารถในการ retire rear guard ฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง คราวนี้ถัดมาจ้าก็จะมีเกรด2อีกนะครับผมกับ Eraser ดาบสายฟ้าจินนี่ก็ให้มา4ใบตัวนี้ก็ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับผมตีเป็น11,000ได้และสุดท้ายก็คือ Eraser Spark Lane Dragon ให้มาแค่ใบเดียวเอง ซึ่งสำคัญมากเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นตัวที่ตีแล้วถ้าเกิด van ติดชื่อ Eraser แล้วบวก 3,000 อะไรแบบเนี้ยซึ่งสำคัญมากต้องหามาใส่ครบ 4 เห็นแต่ว่ามันให้กล่องละ 1 ใบ ดังนั้นใครอยากจะได้ 4 ก็ต้องเปิดสัก 4 กล่องอารมณ์ประมาณนั้นนั่นเองนะครับผม แต่นี่ก็จะเป็นเกรด 2 ทั้งหมดที่ให้มาในชุดนี้นั่นเองจ้าเรียบร้อยแล้วก็ให้มา 12 ใบพอดีพอดีนะครับผมจริงๆแล้วจำนวนการ์ดเนี่ยเหมือนกับ TD 08 เลยให้มาเหมือนกันเป๊ะๆเกรด1 2 3เนี่ยให้มาจำนวนเท่ากันเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานของเขานั่นเอง ต่อมาจ้าก็จะเป็นเกรด 3 ครับผม ตัวแรกเลยกับ Eraser แห่งการโจมตีซีออนนะครับผมอันนี้คือไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ gundam หรือเปล่านะครับผมไม่เกี่ยวหรอกนะพี่ชินจะไปผูกเรื่องมาทำไมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวแรกนั่นเอง คราวนี้เกรด 3 ที่เหลืออีก 2 ใบนี่ก็จะเป็น Discharging Dragon นะครับผมก็เป็นตัวที่ตีได้แรงอารมณ์ประมาณเหมือนกับกันโมตีเนี่ยอยู่ van ตีแล้วบวก 5,000 แถมอยู่ rear แล้วตีบวก 2,000 ด้วย มันจะเป็นเกรด 3 ที่มีมาทุก clan ในภาคนี้เลยก็คืออยู่ van ตีบวก 5,000 อยู่ rear ตีบวก 2,000 นะครับผมทำให้การต่อ boost หรือว่าการโจมตีมาตรฐานในภาค 3เนี่ยมันถูก up ระดับขึ้นมาอีก อย่างเช่นในภาค 2 เนี่ย28,000นี่คือน่าจะถือว่าเต็มที่แล้ว คือแบบใช้ skill แบบธรรมดาธรรมดาแบบตี 28,000ทุก turn อะไรแบบนี้ อย่างเช่น Century Guard Dragon นะครับ หรือว่า Glory Maelstrom อะไรก็ว่าไป แต่ 28,000จะเป็นอะไรที่ทำได้เต็มที่แล้ว แต่พอมาในภาคนี้ขึ้นภาค 3 แล้วนะครับผม พลัง มันจะสูงขึ้นมาก ขั้นต่ำนี่คือตีประมาณ 15,000ละปกติภาค 2 คือขั้นต่ำตีประมาณ 13,000แบบ van ตีเองแล้วบวก 3,000 อย่างนี้ แต่ภาค2มันจะเป็นได้แค่นั้น พอภาค 3 ปุ๊บ มันจะยิ่งกว่าปลด limit อีกนะครับผม มันจะเป็น break ride แทน ดังนั้นเนี่ย van นี่คือตีขั้นต่ำประมาณ 15,000 ขึ้นไป จนถึง 30,000 กว่าๆได้ อย่างง่ายๆเลยในภาคนี้ ภาคนี้นี่คือซาดิสมาก ตีกันทีละ 3-4 หมื่นได้นะครับผม บอกไว้ก่อนเลยว่าภาคนี้คือตีกันหนักมาก ดังนั้น break ride เป็นอะไรที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับผม ต่อมาด้วยเกรด3เป็นสุดท้ายจ้า นั่นก็คือตัวหน้ากล่องนะครับผม นั่นก็คือ Eraser Wolving Source Dragon ตัวนี้ก็มีร่าง Cross Ride เหมือนกันนะครับผม ถึงเขาจะเป็น Reverse ก็เถอะแต่ก็ถือว่าเป็นร่าง Cross Ride อีกเช่นกัน ซึ่งเก่งกาจแน่นอนครับผม ใครชอบ การ retire rear guard ฝั่งตรงข้าม สายนารุคามิเป็นอีกสายหนึ่งที่แนะนำนะครับผม เน้นการทำลายเกมฝ่ายตรงข้าม เน้นการตัดเกมแล้วก็นารุคามิพลาดไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังเป็นฟลอยแบบใหม่ด้วยซึ่งมีความสวยงามค่อนข้างจะสูงมากนะครับผม ดูในกล้องเนี่ยอาจจะไม่ชัด แต่ถ้าเกิดมีโอกาสไปได้ดูของจริง แล้วก็มันสวยงามจริงๆ เห็นไหมเห็นเส้นด้านหลังที่มันจะค่อนข้างค่อยๆ สลับเปลี่ยนแนวไปตามการสะท้อนของแสง ซึ่งเป็นเทคนิคใหม่นะครับผมซึ่งดีมากๆเลย ก็ใครอยากจะได้ก็เก็บไปสะสมกันหรือเก็บไปใช้ก็ได้ ส่วนพี่ชินนี้คือจะนำไปใช้แน่นอน ซึ่งสนุกแน่นอนจริงๆครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดของกล่องนี้นั่นเองกับ VGT TD09 นั่นเองนะครับผมก็จะมีหลากหลายใบเก่งกาจมาเพียบเลยนั่นเอง เพราะว่าในภาค 3 TD ก็มีการยกระดับตัวเองให้มีความเก่งกาจมากขึ้นนะครับผมใครที่เล่นนารุคามิอยู่แล้วสามารถซื้อไปเสริมได้นะครับผมจะเอาตัวอะไรมาเสริมก็ได้ หรือจะเอาแค่ตัวแรกกล่องไปเสริมก็ยังโหดเลย หรือถ้าเกิดใครยังไม่มีนารุคามิมาก่อน ก็สามารถเริ่มเล่นตั้งแต่ชุดนี้ไปได้เลยนั่นเองครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ละกันสำหรับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทย VGT TD09 กล่องนี้นั่นเองครับผม อย่าลืมหากันมาเป็นเจ้าของไว้นะครับผมรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนสำหรับวันนี้พี่ชินต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย